ผมอ่ะคือผมอยู่ตัวตัวคนเดียวไงพี่ เออนะก็แล้วทีเนี้ยก็คือว่าผมอาจจะมีแผนว่าอยากจะทำแก๊งของตัวเองขึ้นมาถ้าเกิดจุดสูงสุดผมน่าอยากจะแบบเล่นเทียร์หนึ่งครับ
ครับครับ อันนี้คือเรามาคนเดียวใช่ไหมแล้วพอเรามาคนเดียวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาเวลารวมกันคือ
ใช่ครับ
แก๊งที่เขาไม่มีปัญหาเลยนะเพราะเขารู้จักกันอันนี้พูดตรงๆเลยนะเขารู้จักกันข้างนอกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วพอเขารู้จักกันข้างนอกใช่ไหมทุกอย่างอ่ะไม่ว่าเขาจะเจออะไรเขาก็คงอยู่ด้วยกันแต่คนในนี้ไม่ใช่อันนี้พูดตรงๆนะ
ครับครับครับ ครับครับครับ
เรามารวมกันในเนี้ยเปอร์เซ็นต์แตกมีสูงมากพี่ให้เลยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์หมูหมูหมึกกุ้งอยู่กับเกลตะกี้เห็นไหม
หมูหมดตู้
ใช่หมูหมึกกุ้งอ่ะเคยไหมเคยตกไหม
ไม่เคยอ่ะ
เคยโดนตกไหมแบบผู้ชายหล่อๆอะไรเงี้ยตกอะไรเงี้ย
อันนั้นเคย
โอ้ย
ผมว่า พี่ไปเลยเลยนะ
จริงเหรอ
น้าก็ให้แคนดี้บอกว่า น้าน้าเขาไม่ว่าง
ไม่ได้ไม่ได้เขาขอแบบคำปรึกษาแล้ว
งั้นพี่ก็ต้องก็จะไป
เราก็ต้องรีบไป
เออ
พี่แต่รถพี่
ไงรถกูอะสวยถูกต้องไหมใครขวางกูกูระเบิดแค่นั้นแหละ
ไม่แต่ นั่นแหละผมกลัวคำเดียวนั่นแหละ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ไอสัตว์เข้าใจปะล่ะ
แล้ว ในเมืองด้วยอ่ะอันนี้คือในเมืองด้วยอ่ะ
มึงเคยฟังเปล่านี่แหละครับโจโหหำใหญ่เคยฟังเปล่า ขอบคุณดาวร้อยดวงครับหนูโดนน้าแทงที่ผับแล้วเมืองก็แตกเฮ้ยคุณคุณว่ะ คุณคุณละเริ่มคุณคุณละ อ๋อจำได้ละไอ้เหี้ย ให้เรียกหมอใช่ไหม ชื่อส้มเปรี้ยวปะใช่ปะ อือหือกูชนเสาไฟสักนิดนึงเพื่อโชว์ให้รู้ แม่งเลี้ยวยากสัตว์ นี่อะไรนะโอ้ยเฮ้ยอ้าว
พีซีลุง
โอ้โหเฮ้ยมีคนตามด้วยยับ ถ้าเกิดตะกี้กูเล่นคันเร่งไประบบบุ้ม ไอสัตว์เป็นทุ่งข้าวสาลีเฮ้ยน่ะแล้วกูทำเพื่ออะไรเนี่ย
เราเป็นโดโด้ดัง
แล้วกูชนทำไมเนี่ย แม่งหลานกูฟันเหยินหมดแล้วไอสัตว์
เนี่ยตรงเนี้ยแหละ ใครสวนใครสวนว่าตาย
เนี่ยกูชอบเกลียดตรงนี้มากเลยรู้ป่ะรถคันเบอร์เริ่มเสือกไม่มีน้ำหนัก เปาเปาไหนวะนะดูจากทรงพระรัตนตรัย
โอ้ย
เป็นเพื่อนกันอยู่หรือเปล่า
หนูว่าดูจะชม
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
อยากจะแบบเออฝาก
เอาดาวอีกหนึ่งร้อยดวงครับหนูชื่อย่าหวานเถอะอ้าวอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกเขาหน่อยละกันว่ามีคนฝากคิดถึงคนชื่อเปาละกันเออไม่ต้องชื่อเปาก็ได้เรียกว่าผีก็ได้ตัวผี
พีโอเค
สวัสดีครับสวัสดีย่าหวานครับ
ได้ นะมาแล้วนะมาแล้ว
สวัสดีครับ
นะครับเผื่อขอคุยส่วนตัวนิดนึงหน่อยนะครับ
ได้เลยครับเชิญทางนี้เลยครับผม ข้างในมันอุดอู้ครับอากาศมันชอบค่อนข้างเหม็นอับ ครับผม
นะครับเอ่อเรื่องเรื่องนี้คือมันเป็นเรื่องที่ผมมันมันวางแผนแล้วครับแต่ว่าอยากให้น้าให้ข้อคิดอะไรสักผมหน่อยครับจะได้แบบว่า มีแผนที่จะอยากจะทำต่อครับ
อ๋อได้อันนี้แก๊งอะไรครับเนี่ย
อ๋อยังครับคือเนี่ยครับที่จะมาคุยคือเรื่องนี้ครับ
ครับ
ก็คือผมอ่ะคือผมอยู่ตัวตัวคนเดียวไงพี่ เออนะก็แล้วทีเนี้ยก็คือว่าผมอาจจะมีแผนว่าอยากจะทำแก๊งของตัวเองขึ้นมา
ครับครับ
นาว่าให้ข้อคิดผมยังไงดีครับ
เราอยากทำแก๊งเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดจุดสูงสุดผมน่าอยากจะแบบเล่น tier หนึ่งครับ
อยากจะเล่น tier หนึ่งคืออันนี้คือเรามาคนเดียวใช่ไหมแล้วพอเรามาคนเดียวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาเวลารวมกันคือ
ใช่ครับ
แก๊งที่เขาไม่มีปัญหาเลยนะเพราะเขารู้จักกันอันนี้พูดตรงๆเลยนะเขารู้จักกันข้างนอกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วพอเขารู้จักกันข้างนอกใช่ไหมทุกอย่างอะไม่ว่าเขาจะเจออะไรเขาก็คงอยู่ด้วยกันแต่คนในนี้ไม่ใช่อันนี้พูดตรงๆนะ
ครับครับครับ ครับครับครับ
เรามารวมกันในเนี้ยเปอร์เซ็นต์แตกมีสูงมากพี่ให้เลยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เจอปัญหานิดๆหน่อยๆท้อ
ถ้าถ้าอย่างนี้ผม ผมจะรวบรวมคนที่แบบมัน ที่ตั้งใจจริงๆมันคือมันมันยากไหมครับนะ
คืออย่างนี้ มันจะมีสองทางเลือกนะ ในอนาคตอันใกล้ภายในเดือนเนี่ยแหละ มันจะมีทางเลือก มันเป็นเส้นแบ่งของเมืองระหว่างแก๊งกับ กลุ่มประชาชนก็คือ underground นึกภาพออกไหม underground ไม่จำเป็นที่จะต้องมีระบบการจัดการแก๊ง
นะครับครับครับ
แบบแก๊งไม่ต้อง ฟรีสไตล์เลยแต่มันเน้นจำนวนคนที่จะอยู่ด้วยกัน
หน้าแลนด์ม่วงครับนัวมากหน้าแลนด์ม่วงตอนนี้
เราเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ
ไฟเหรอพี่ออ
นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นนะเราก็ไปคิดก่อนว่า
มัน ไม่แน่ใจว่าเป็นไฟหรือเปล่าเหมือน
เราจะต้องมากดดัน เพื่อสร้างระบบแก๊งเพื่อรวบรวมคนหรือ
บีซีน่าจะมาช่วยเพื่อนมั้ง
อ๋อ
เราจะเล่นแบบฟรีสไตล์ ภายใต้รูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Underground
สำหรับผมผมว่าอยากจะอยากได้ feel แบบเพื่อนในแก๊งมากกว่าครับสำหรับผมตัวผมนะ
ถ้าเกิดว่าอยากได้เพื่อนในแก๊งใช่ไหมเริ่มต้นเลยนะ
เพราะว่า
เริ่มต้นเลยแล้วพี่รู้เรามีไฟคือพี่เห็นมาแล้วแม้กระทั่งคนที่พี่รู้จักชื่อโจโน่รวมทีมขึ้นมาเสร็จปุ๊บตอนเนี้ยเละไม่เป็นท่า
บวกบวกครับดูเอ่อบีซีเจอโอเวอร์โอเวอร์เจอบีซีแล้วบวกกันต่อตรงปั๊มแถวแถวแลนด์ม่วงเลย
คือถามว่าเชื่อใจไหมเชื่อใจแต่ มันมีตัวอย่างให้เห็นแล้วเราเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับเพราะก็เคยสร้างแก๊งของบิ๊กไบค์มาก่อนก็เลยรู้ครับ
นั่นแหละคืออันเนี้ยก็อยากจะแนะนำส่วนตัวว่าถ้าอยากลองทำลองได้เลยครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็อย่าไปท้อแท้ เราก็แค่เปลี่ยนวิธีการเล่นเพราะแก๊งไม่ได้เหมาะกับทุกคนอันนี้พูดจริงๆเลยนะแก๊งไม่ได้เหมาะกับทุกคนครับ แต่ถ้าถามว่าอยากลองอ่ะอยากให้ลองนะอยากให้ลองจริงๆเราจะได้รู้เลยไงว่าจริงๆแล้วแนวทางที่เราชื่นชอบอ่ะมันคือแนวทางไหนอยากให้ลองทุกวิธีเลยครับเพราะว่ามันเป็นรูปแบบการเล่นที่แบบ เราผู้เล่นทุกคนเข้าถึงได้อ่ะเข้าใจใช่ปะ
ครับ
นั่นแหละครับ
ว่าตอนตอนเนี้ยคือมันก็ใจหนึ่งก็อยากจะไปเข้าร่วมกับเขาแต่อีกใจหนึ่งคือแบบว่าผมอยากจะแบบสร้างเป็นของตัวเองขึ้นมาไงครับนะ แล้วแบบว่ารวบรวมคนที่แบบว่าตั้งใจแล้วมีไฟที่จะเล่นขึ้น tier หนึ่งในการเล่น เออแก๊งครับ
มันใช้เวลานะ มันใช้เวลา คือตอนเนี้ย
ใช่ใช้เวลา
ผมรู้ถึงความตั้งใจแล้ว แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหม ว่าเราจะทนรอวันที่มันเกิดขึ้นได้ไหม
ถ้าสำหรับผมถ้าเกิดถ้าเทียบกับฟาร์มอาวุธอะผมว่า ก็ทำก็ทำได้ครับ
งั้นผมว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรต้องต้องกลัวนะ ผมว่าลุยเลยก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดี
มัน ถ้าถามว่าลุยเลย ผมจะรวบรวมคนอ่ะมันค่อนข้างถ้าอย่างที่น้าบอกก็คือว่าที่เนี่ยก็คือมันต่างคนต่างกันมาถูกไหมครับนะมันต่างกับ feel คนที่มามาเป็นแก๊งกันถูกปะ
เข้าใจครับ
เนี่ยแหละคือจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่มันยากที่สุดอะครับนะ
ขอบคุณ supporter จาก จูนธนวัฒน์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับเอ้ยลืม
ก็เลยอยากแค่ก็เลยอยากจะรู้ว่า ถ้าจุดข้อเนี้ย
ขอบคุณ supporter จากจูนธนวัฒน์มากๆครับผมมากๆครับ
ผมควรต้องทำยังไง
อืม ถ้าเกิดว่าคุณ คิดว่าคุณจะทำแล้วอะ มัน มันใช้เวลาเยอะ แต่ว่าคุณก็ควรจะเริ่มให้มันเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าจะได้ลดขั้นตอน การคิดคนที่เริ่มตั้งแต่ต้นน่ะ อันนี้ผมพูดจริงๆนะ คนที่เริ่มตั้งแต่ต้นมีเปอร์เซ็นต์ที่จะสำเร็จสูงกว่าชาวบ้านเขา เพราะว่าคุณได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดนะ
ครับนะ
นั่นแหละครับ ค่อยๆรวบรวมคน คนสองคนไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะรู้แนวทางกับสิ่งที่ผมจะสื่อเอง เพราะว่ารูปแบบการเล่นแก๊งอะของ WhatCity อะถ้าให้พูดจริงๆเลยคือแม่งต้องแข็งเป็นหิน แม่งต้องแข็งเป็นหินเลย
ครับ
แล้วผมเป็นคนพูดตรงๆด้วยผมมองว่าแก๊งที่จะมารวมรวมกันแล้วก็ขึ้นแก๊งเนี่ย ผมยกตัวอย่างเลยนะเรียลไทม์ ไม่รอด
ทามที่กลับขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มไม่รอดแล้ว ผมก็เลยอยากจะเสนอในทิศทางเป็นทางเลือกแล้วกันถือว่าเป็นทางเลือกให้ว่ามี Underground อยู่ และเร็วๆนี้ก็กำลังจะมาลองดูครับ มันจะเป็นระบบที่ คุณอาจจะชื่นชอบ ก็ได้ มันจะเป็นสไตล์คุณก็ได้ครับ
ก็ถามว่าฟรีสไตล์ไหมมันก็ฟรีสไตล์ครับ แต่ถ้าเกิดมันถ้าเกิดในมุมมองของผมมันรู้สึกว่า ยังไงมันถ้าต่อให้เรามันประชาลงมาไป underground underground มันยังไงมันก็เหมือนกับ feel อารมณ์แบบว่ามันมันไม่ได้อยู่ภายใต้ใครแล้วมันเล่นแบบ เออ มันเหมือนคล้ายๆกับแก๊งอะผมก็เข้าใจอยู่แต่ว่ามันไม่มีระบบตายตัวแต่ว่าถ้าสำหรับผมถ้าเกิดผมทำแก๊งมันจะมีระบบตายตัวด้วยไงครับนะ
อืมนั่นแหละครับก็ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณตัดสินใจคุณก็เริ่มรวบรวมคนเลยจะดีที่สุดครับ
ใช่
ผมก็
ครับนะ
เดี๋ยวเอาง่ายเลย คุณลองทำดูก่อน ถ้าเกิดว่ามันไม่ work แล้ว underground มันลงมาแล้ว คุณก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันว่าคุณชอบแบบไหนมากกว่ากัน ตอนนี้ผมยังให้คำตอบเลยคุณไม่ได้หรอก แต่ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆ
ขอบคุณมากครับน้า
ครับผม
สภามีอะไรวะ
ครับมีอะไรติดต่อได้ตลอดเลยนะครับผม
ได้ครับน้า
ได้ครับ โชคดีนะครับผมสู้ๆ
ครับผม
ครับ เกลไป go let's go
พี่ไห่เมินน้องเลยเหรอ
เมินอะไรอ่ะ เมินอะไร
เมื่อกี้หนูเรียกพี่
อ๋อว่าไงคะ
เบอร์บู เป็นไง เป็นไง
เอ้า ไม่ไป เออ กูไปละไอ้ห่าเอ๊ะ รถสีคุ้นๆ เหมือนคนที่คุณก็รู้ว่าใคร
และผมมีไม้ตายคือน้อง
ทำไมมันไม่
เดี๋ยวรถระเบิดเฮ้ยอย่าเดี๋ยวรถระเบิดพี่
ไม่เปิดพี่รถเราไม่เปิดพี่นี่คือไม้ตายนี่แหละที่หนูอยากได้ เงี้ เอาไปลงเงี้ สู้นะ
สู้นะมันถึงบ้านลุง
ไอ้ยดีดี
ได้ไง ได้ไงอะไรคือขี้หมูจ้า
บอกแล้วว่าหนูว่าเพื่อสิ่งดี
สีสีเขียวลุง ลุงสีสีเขียวนะลุง
อะไรนะ
สีสีสีเขียวเขียวอ่ะ
กระสุนมันทะลุไม่
ขีดสีเขียว
ขี่สีเขียวๆไม่ได้ดิ โอ้โหเฮียแม่งชนรถกูเกือบพัง มินิแม่งอึดเกินกว่ารถกูอีกไอ้เฮียแฟกนี่รถหุ้มเกาะนะเว้ย เฮ้ย แต่เฮียตอนนี้มันเฮี้ยจริงๆนะ ใช่ไหมเกล
ใช่มันเป็นเด็กเหี้ย
แล้วแล้วเกลคิดว่าตัวเองเป็นเด็กดีใช่ไหม
เด็กดีนะ
จริงเหรอ อยู่แถวไหนนะฮัลโหล my friend บอกกันอยู่ตรงไหนนะหนูหนู
ตรงปั๊มแลนม่วงครับนะ
แลนม่วงเหรอ ไอ้เหี้ยแลนม่วง อ๋อตรงไป เสร็จปุ๊บเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งมึงคิดว่าไง อ่าดีโอเค ไม่มีใครทักกูไปแล้วนะกูลุยละโจ้ อุ้ยฟันเหยินเลยสัตว์เอ้ยรถหุ้มเกาะทำไมมัน มันถึกน้อยกว่ามินิวะไอ้เหี้ยกูสำลักเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยพูดถึงสำลักแล้วก็คิดถึงไอ้สำลักเลยนะ ปกติจะต้องมีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขา reset ไฟว่ะ
ไว้
แป๊บนึงซ่อมรถก่อนจะพังโอ้ยเหี้ยรถ เตี้ยๆคันนั้น มัน ทำไมมันโหดร้ายทารุณกับกูอย่างนี้ ผมมีนักแสดง ครับผม เอ๊ะเหมือนน่าจะมีคนเสียชีวิตจากอาการชนแล้วหนี
เดินปั๊ม
หืม เฮ้ยโอเวอร์โดนเหรอ
บี ซี หรือเปล่า
โอเวอร์ไม่เข้าครับนะ
บี ซีเขาดุ้ม บี ซีอ่ะ
ลากอยู่ด้วย
อ๋อ
แค่บางส่วนเอง
อันนี้รถโอเวอร์นี่รถโดเดอร์ดูดิโดเดอร์โดนอ้าวนี่รถไอ้ต๊อดไอ้เกล ไอ้เชี่ยต๊อดโดนหิ้วไปแล้วเกล โดเดอร์โดนโดเดอร์โดน เฮ้ย เฮ้ยนี่น้องเบฟน้องเบฟ ใช่ป่าวะอุ้ยเชี่ย เกือบสวย
ตรงตายดูตรงนั้น
ตรงไหน
มันหาที่ป้ายลงกันมา
นี่ไอ้คนนี้น่ารู้ฮัลโหลสวัสดีครับพ่อหนุ่มสอนราม
ครับ
เอออันนี้อันนี้ใครโดนครับเนี่ย
อะไรนะครับ
อันนี้ใครโดนครับเนี่ยเขาตีกันใครโดนครับ
อ่าตอนนี้เหรอครับ
ครับสีไหนโดนสีไหนโดน
ผมยังไม่รู้เลยครับ
อ๋อโอเคครับ
ไม่แล้วทำไมศพบีซีอยู่ข้างหลัง
ไม่มึงมึงฟังถ้าเกิดว่ามึงพูดแล้วคนอื่นเขาได้ยิน คือมึงไปเปลี่ยนเกมเขาเพราะฉะนั้นรู้แล้วเงียบจำไว้ไม่ใช่เรื่องของเราไม่ต้องยุ่งเวลาเขามีเรื่องกัน เชี่ยวุฒิทำงานมาตั้งนานเสือกโง่นะไอ้ควายลาบเดี๋ยวกู แม่งเอาน้ำจิ้มจิ้มใส่แม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ย
ไหนอ่ะ
เอานี่ไงขับฟึดฟัดฟึดฟัดฟึดฟัดไปเนี่ย นี่แก๊งอะไรนี่โดเดอร์ชัวร์ ไม่ใช่นี่แก๊งปะปะดาดน อะไรนะแล้วกูพูดเฮียอะไรนะ
ปดาดน เฮียดุง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเย็ดเข้อุ้ยอุ้ยอุ้ย แก๊งปะดาดน
หนูไม่ได้อุ้มนะคือหนู
พี่โดมา
เขาโดนล็อกแขนได้ไง
ใครรถพี่
ลมอยู่ไหนพี่ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
กูบอกเลยงานนี้มี จี พี เอส รัวๆมันยิงใครนั้นนะดูจากทรงนะ อ๋อ เขาเขากำลังตกหมูหมึกหมูหมูหมึกกุ้งอยู่กับเกลตะกี้เห็นไหม
หมูหมดตุ้ง
ใช่หมูหมึกกุ้งอ่ะเคยไหมเคยตกไหม
ไม่เคยอ่ะ
เคยโดนตกไหมแบบผู้ชายหล่อๆอะไรเงี้ยตกอะไรเงี้ย
อันนั้นเคย
โอ้ย เป็นไงล่ะรู้จักเปล่า หืม
ไปโดนลุงอ่ะ
โดเดอร์โดนโดเดอร์โดน ข้างหน้ามีซัดกันอยู่ข้างหน้ามีซัดกันอยู่ไม่รู้ว่าเป็นโดเดอร์หรือว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ไหนไปดูสิ อุ้ยล้มกันหมดเลย เชี่ย ไอ้ฟิล์มไอ้เหี้ยฟิล์มไอ้เหี้ยฟิล์ม ฟิล์มหนีฟิล์มโอ้จบจบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นขับรถดีไอ้สัตว์ มึงใครหัวเราะอะไรมึงเป็นอะไรฮะ มึงตีนติดคอไงไอ้เวียน ขอดาวแปดสิบดวงครับไทยวัดที่ที่วัดขอบคุณมากครับ
หลอนมาก
วันนี้แต่งเต็มแต่งเต็มแล้วครับ
มันหลอนมาก
ไอ้ลิงอยู่ๆก็ขับรถมอไซค์ไปชนรถเฉยเลย ตาย
ปากดีอีโง่ปิม คันนี้มันใหญ่เกินไปว่ะต้องไปเปลี่ยนคันว่ะ
ลุงนะลุงหนูมีภารกิจด่วน
ทำอะไร
หนูต้องจับมั่งแก๊ง
อะไรนะ
หนูต้องจับมั่งแก๊งนะ
กลับไปทำอะไรบ้างไปหาผู้ชาย
ไม่ใช่หนูนะคงไว้เขาบอกจะทุยแต่หมู
ชื่อ
ชื่อแซวนะ
เด็กมึงใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่เด็ก
มึงจะไปเองหรือจะให้ลุงไปส่ง
ไปเร็วก็ได้เดี๋ยวลุงลุงต้องทำโมทำมงทำมาเดี๋ยว ไม่ด่ารบตัวดู
ทบงทบาลอะไรเนี่ยฮะพูดอะไรออกมาเนี่ย
ลงทำมาใน
ทบงทบาลทบึงทบงอ่ะ
ไม่ใช่แบบลุงทำมาน่ะ
ไหนติ๊กบ้านมึงสิอ่ะมึงจำทางบ้านมึงได้ไหมอ่ะ
จำได้ตนไปเลย ตนไปเลยตนดีดตนดีด
ชนไปเลย
อุ้ยกูอุ้ยอุ้ย แม่งเฮ้ยถ้าเกิดว่าเป็นโกโก้คันนะมึง
นั่นน่ะตรงที่หนูมาให้ดูอ่ะ
อะไรมันไม่ได้ไปทางนี้มันตรงขึ้นไป
มันไปได้สอนทัน ไปทันตนก็ได้
ทำไมมึงยิ่งโตยิ่งพูดไม่ชัดวะ พัฒนาการเสื่อมถอยเหรอฮะ ตอนแรกก็นึกว่าลิง ที่มีเชื้อสายมนุษย์ <laughs> ที่แท้เป็นลิงชิมแปนซี เป็นไงเกลลุงพอจะวิ่งอากินะได้ไหม
สบายลุงถ้าจับทันนี้นะ
ไงโค้งดีกันในทีวี
แบบมันเจาะถนนมากเลยอ่ะ แล้วทำไมจะไม่ดอกมีต้องแปะเหรอ
ทำไมมึงมีสองมือสองขามึงยังเกาะต้นไม้ได้เลยทำไมรถลุงมีแปดล้อจะเกาะถนนไม่ได้วะ ถูกไหม
ก็ถูก เฮ้ยลุงจำได้ด้วย
สวัสดีครับคนสวย สวัสดีครับคนสวย
สวัสดีครับสุหล่อ
พี่ชื่อไห่นะครับ
อะไรนะคะ
พี่ชื่อไห่นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับเธอ
ชื่อเปปเปอร์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แบ็คเปอร์
เอว่าทำไมสกอร์ BC ถึงเป็นยี่ยี่เอ้ทำไมสกอร์ OVER ถึงเป็นยี่สิบเจ็ดเอาตู้ยี่สิบแปด
เป็น
ลุงรถใครอะลุง
ไม่รู้รถใครเอ้า ไม่ใช่รถมึงเหรอ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ล้อหลุดเลยเหรอครับเนี่ยไอเกลรถเกลรถล้อหลุดเลย
นี่ไงบอกแล้วไม่เชื่อแม่งไม่มีใครเชื่อกูเลยว่ารถล้อหลุดได้
มันมันล้อหลุดได้เหรอนะ
ได้สิถ้าเกิดว่าเจอรถคันนี้
ล้อหลุด
แต่ว่าเห็นเขียนกล่องที่
หลุดเลยอ่ะ
เอารถช่างเหรอ ช่างล้อช่างล้อเอาล้อไปด้วยช่างช่างเอาล้อไปด้วยช่าง
ไม่ได้แก้โทษทีตอนแรกที่
เอาล้อไปด้วย
นับกันมันยี่สิบเจ็ดแล้วก๊อปมา
ไอ้เหี้ยหลุดได้ด้วยเหรอ
ขอถ่ายลงทวิตหน่อยสิ
มันมันมันมีบั๊กมามาเคสสุดท้ายมาบั๊ก
สภาพนี้ไม่น่าวิ่งได้แล้วครับนะ น้าขับรถเหยียบ
เนี่ยลุง
สวัสดีครับ
จะเจอ
สวัสดี
สวัสดีครับ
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 อันนี้จีบหลานผมเหรอครับเนี่ย
เปล่าครับเปล่า
ไม่ใช่นะ
ฮานะหล่ะเลิฟ
อะไรนะ
ถูกต้อง
สวัสดีครับ
ชัวร์ชัวร์
คนไหนพูดวะ
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
คุยข้างบ้าน
ไปกันนะหลาน
อาจารย์น้ำลุง
สุขสมหวังเด้อ
บ๊ายบายลุง ยาลุง ดูน้ำไม่นานตาย